ชอบดื่มน้ำอัดลมทุกวัน ผมร่วงแก่เร็วกว่าที่คิด น้ำอัดลมเครื่องดื่มยอดฮิตสุดโปรดของผู้ฟังหลายคนในช่วงนี้ ดื่มแล้วรู้สึกสดชื่นคลายร้อน แต่ทราบหรือไม่คะว่าการดื่มน้ำอัดลมทุกวัน หรือดื่มแทนน้ำเปล่าเลยเนี่ยส่งผลเสียต่อร่างกายอย่างไรบ้าง หนึ่ง อ้วนและภาวะน้ำหนักเกิน น้ำอัดลมที่มีปริมาณน้ำตาลมาก ดื่มเยอะมีความสัมพันธ์โดยตรงกับน้ำหนักที่เพิ่มขึ้น และจะส่งผลเสี่ยงต่อโรคอ้วน สอง โรคเบาหวาน ดื่มน้ำอัดลมเป็นประจำ อาจนำไปสู่เบาหวานชนิดที่สอง ซึ่งส่งผลต่อระดับความดันเลือด และระดับน้ำตาลในเลือดสูง เกิดไขมันสะสมรอบเอว เกิดไขมันสะสมในหลอดเลือด เรียกว่าคอเลสเตอรอล ไตรกลีเซอไรด์มากขึ้น เสี่ยงต่อโรคหัวใจ และโรคเบาหวานอีกด้วย สาม กระดูกพรุน เพราะในน้ำอัดลมมีกรดฟอสฟอริก ซึ่งเป็นส่วนประกอบอันเพิ่มปัจจัยเสี่ยงต่อภาวะแคลเซียมในเลือดต่ำ เนื่องจากกรดนี้จะไปยับยั้งการดูดซึมแคลเซียม จนทำให้เกิดการสูญเสียมวลกระดูกได้ สี่ ผมร่วงเร็วมากค่ะ ถึงแม้จะเป็นน้ำอัดลมไดเอทยังส่งผลเสียต่อการเจริญเติบโตของเส้นผมทำให้เกิดภาวะ telogen effluvium ซึ่งเป็นเส้นผมที่ทำให้เกิดการกระตุ้นทำให้วงจรชีวิตสั้นลง เส้นผมจึงหลุดร่วงเร็วกว่าปกติ อีกทั้งยังทำให้กระบวนการสร้างเส้นผมหยุดทำงานลงอีกด้วย จนเป็นสาเหตุศีรษะล้าน ผมร่วงบางในที่สุด ห้า แก่เร็ว เราทราบกันดีว่าน้ำตาลเป็นศัตรูของความอ่อนเยาว์ เพราะการที่ร่างกายมีปริมาณน้ำตาลมากๆ จะทำให้เทโลเมียร์ซึ่งเป็นปลอกหุ้มโครโมโซมที่คอยกักเก็บหน่วยพันธุกรรม หรือยีนในกระบวนการแบ่งเซลล์หดสั้นลงส่งผลให้เซลล์ต่างๆในร่างกายแก่ตัวลงก่อนวัย จะเห็นว่าการดื่มน้ำอัดลมนั้นเป็นอันตรายต่อระบบสุขภาพ เมื่อเทียบกับความสดชื่นชั่วคราว ที่เราได้รับจากน้ำอัดลมดูเหมือนจะไม่คุ้มกันเลยใช่ไหมคะ ความรู้สุขภาพดีๆมีเยอะแยะชอบไหมคะ ฝากกดหัวใจกดติดตาม บาย